ระหว่าง Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ นะครับกับ Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี มือถือราคาเบาๆทั้งคู่ที่ชูความอึดความทนเนี่ยจะซื้อทั้งทีเอารุ่นไหนถึงจะจบดี เริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือ Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ เนี่ยที่ราคาอาจจะถูกกว่าตัวของ Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี เล็กน้อยนะครับ ซึ่งหน้าจอก็ได้ใหญ่ๆเบิ่มๆนะครับอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรื่องของชิป Realme ก็จะได้ตัวของ Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra มานะครับ เรื่องการใช้งานทั่วไปรับจบอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของกล้องนะครับ เผื่อใครไปถ่ายรูปก็ความละเอียดกล้องหลังสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแบตอึดๆนะครับ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่เรื่องของความจุเครื่องนะครับ ตัวนี้จะได้ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกพร้อมกับแรม หก กิก แต่เป็นเรื่องความอึดความทนนะครับ ตัวนี้ทนฝุ่นทนน้ำเนี่ย ไอ พี หกสิบเก้า เลย และการกระแทกได้สูงสุดนะครับ ตก หนึ่งจุดแปด เมตร นี่ก็คือชิวๆอยู่แล้ว กระโดดมาอีกรุ่นนะครับ คือ Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี นะครับ ที่ได้จอใหญ่ๆเบิ่มๆ หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เรื่องของการเล่นเกมนะ ตัว Honor ก็แอบเหมาะกว่านะครับ เพราะได้ชิปเป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับ พร้อมกับแรมเริ่มต้นอยู่ที่ แปด กิกกับรอมนะครับ ความจุเครื่องเนี่ย สองห้าหก ไปเลย และเรื่องของกล้องนะครับ กล้องหลังกล้องหลักเนี่ยถ่ายความละเอียดได้สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Honor ก็จะอึดกว่า Realme นะ จะได้แบตเตอรี่อยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่การทนฝุ่นทนน้ำเนี่ยได้แค่ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ แต่การตกกระแทกนะครับที่ทดสอบมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือระดับ สอง เมตรเลย ก็ถามนะครับว่า สอง ตัวนี้จะเลือกรุ่นไหนนะ ความใหม่กว่าก็แนะนำว่าเป็น Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี เลยนะ ยังไงก็จบกว่าในฝั่งของ Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ แต่ถ้างบน้อย Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วเป็นเพื่อนๆนะครับ จะเลือกรุ่นไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าตัดสินใจได้แล้ว จิ้มในตะกร้าตอนนี้ด่วนๆเลย